ร้านเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ เป็นร้านเพิงเล็กๆลับๆ อยู่ในจังหวัดชัยนาท ร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวป้าม้วยสะพานสี่ ใครสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเนี่ยบอกเลยรับรองถูกใจร้านนี้แน่นอน อร่อยให้เยอะไม่มีห่วงเครื่องน้ำตกแบบข้นๆเลย บรรยากาศร้านก็จะแบบบ้านๆบอกเลย feel แบบเนี้ยคือของจริง แล้วป้าม้วยเนี่ยให้เยอะมากไม่มีการมานับชิ้นเนื้อนะ ก็คือจ้วงเลย ธรรมดา 40 บาทก็คือแบบล้นชามแล้วอะเนื้อของป้าม้วยเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบรวมๆมา นุ่มเปื่อยแบบกำลังดีกินแล้วแบบมี texture จะเป็นแบบเนื้อติดมันบ้างเนื้อติดเอ็นบ้างกินแล้วแบบดีมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านๆมันต้องแบบนี้แหละโคตรชอบ แล้วทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อพริกน้ำส้มมันต้องแบบเนี้ยเติมให้รสมันเปรี้ยวเผ็ดเค็มแบบสะใจเลยอะใครมีสูตรเติมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะร้านป้าม้วยเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นสรรคบุรีชัยนาทร้านจะเปิดประมาณช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายแต่ไปประมาณช่วงเที่ยงอะได้กินแน่นอน บอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งร้านในตำนานของชัยนาทขายมานานกว่า 40 ปี ขายตั้งแต่ถนนเส้นหลักยังไม่ทำมาคิดดู ใครไม่อยากพลาดร้านอร่อยๆแบบนี้เซฟคลิปนี้เก็บไว้แล้วแชร์บอกต่อเพื่อนๆได้เลยนะครับ
ดูสิเนี่ยหยิบเอาเลยไม่ต้องว่ามันบางคนเขาขายต้องหยิบทีละชิ้นละชิ้นเอานี่หยิบเอาเลยโอ้โห
ใจถึงนะ
ได้แต่รสชาติยังเหมือนเดิมอยู่นะโอ้โหขายตั้งแต่รุ่นไหนสมัยไหนยังเหมือนเดิมอยู่นะรสชาติ